หากพูดถึงสมรภูมิรัสเซียยูเครนเราต่างก็รู้กันดีว่าสมรภูมิรัสเซียยูเครนได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามที่เคยมีมา ซึ่งถูกยกให้เป็นสงครามยุคใหม่ เพราะสงครามรัสเซียยูเครนไม่ใช่รถถังหรือเครื่องบินรบ แต่โดรนกลับกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ และไม่มีใครใช้โดรนได้ดีกว่ายูเครน ซึ่ง EP นี้เราจะพาเพื่อนๆ มารู้จักหน่วยโดรนของยูเครนและถือว่าเป็นหน่วยรบพิเศษที่สร้างตำนานด้วยการใช้งานเทคโนโลยีในราคาแค่หลักพัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือสนับสนุนค่ากาแฟให้ช่องของเราได้ด้วยการส่งของขวัญ หรือเข้ามาเป็นกองทัพแมวร่วมกับเราโดยสมัครสมาชิกรายเดือนที่เริ่มตั้งแต่ 30 บาท จุดเริ่มต้นของกองทัพโดรนยูเครนเราต้องย้อนกลับไปในช่วงปี 2014 หลังจากที่รัสเซียเข้ายึดไครเมีย ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ คือจุดเริ่มต้นของทีมมหากาพย์ยูเครน โดยที่กลุ่มคนเหล่านี้คืออดีตทหารของกองทัพยูเครน วิศวกร และนักไอที ชื่อของทีมนี้มีชื่อว่า Aerorozvidka นะครับ ก่อตั้งขึ้นในปี 2014 หน้าที่ของ Aerorozvidka ช่วงแรกคือใช้งานโดรนลาดตระเวน แต่หลังจากนั้นสงครามรัสเซียยูเครนเริ่มทวีคูณขึ้น คือปี 2015 นะครับ ในที่สุด Aerorozvidka พัฒนาเป็นหน่วยงานของกองทัพยูเครน แต่ทว่าบทบาทของโดรนลาดตระเวนได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะกองทัพของรัสเซียเข้าตียูเครนแบบเต็มรูปแบบอยู่ในปี 2022 โดยที่รัสเซียจัดกองทัพมาแบบเบิ่มๆ กองทัพของยูเครนก็รู้ดีว่าหากเทียบจำนวนของกองทัพยูเครนไม่สามารถต่อต้านและสู้กองทัพของรัสเซียได้ แต่สิ่งที่ยูเครนมีคือความคิดสร้างสรรค์ เทคโนโลยี และโดรนลาดตระเวนที่ยูเครนมีในช่วงเวลานั้นทำให้กลางปี 2022 รัฐบาลของยูเครนประกาศเปิดตัวโครงการระดับชาติที่มีชื่อว่ากองทัพโดรนโครงการนี้นะครับทำหน้าที่หลายอย่างได้แก่ฝึกนักบิน ผลิตโดรนและก่อตั้งหน่วยปฏิบัติการใหม่ทั่วประเทศ หลังจากก่อตั้งขึ้น โครงการใช้เวลาไม่นาน ซึ่งสามารถฝึกนักบินได้หลายพันคน และสร้างโดรนขึ้นมาได้หลายหมื่นลำ ความเก่งกาจและความเชี่ยวชาญของกองทัพโดรนยูเครนสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระดับเซนติเมตร ยูเครนคือประเทศแรกและในปัจจุบันมีประเทศเดียวที่จัดตั้งกองทัพโดรนขึ้นมานะครับ ในช่วงปี 2024 รัฐบาลของยูเครนได้จัดตั้งกองบัญชาหลักขึ้นมา เพื่อรวมหน่วยต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน ให้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาเดียว บทบาทของแต่ละหน่วยมีความแตกต่างกันนะครับ ได้แก่หน่วยโดรนของกองทัพบก มีบทบาทในการลาดตระเวนและสนับสนุนการโจมตีแนวหน้า บทบาทของหน่วยโดรนในหน่วยรบพิเศษ หรือ SOF ใช้สำหรับปฏิบัติการลับ อย่างเช่นโจมตีเป้าหมายที่สำคัญหลังแนวรบของข้าศึก หน้าที่ของหน่วยโดรนอิสระและอาสาสมัคร หน่วยโดรนอิสระบางหน่วยจะไม่ขึ้นตรงกับกองทัพนะครับ อย่างเช่น หน่วยของ Aerorozvidka และทีม Punisher UAV ที่ใช้โดรนโจมตีระยะไกล หน่วยโดรนของยูเครนที่โด่งดังและเชี่ยวชาญที่สุดในปัจจุบัน มีอยู่หลายหน่วยที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศของยูเครนและระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝีมือปฏิบัติการจริง ไปจนถึงผลงาน ซึ่งเราจะพูดถึงหน่วยที่โดดเด่นที่สุด เราจะยกมาประมาณ 4-5 หน่วย แต่ก็มีอีกเยอะนะครับ ที่มีผลงานและโด่งดัง เพื่อนๆคอมเมนต์ได้นะครับ ทีมไหนมีความเชี่ยวชาญ แต่เราจะพูดถึงบทบาทและโดรนที่ใช้งานก่อนนะครับ หน้าที่ของโดรนลาดตระเวนสอดแนม ใช้งานโดรนแบบ FPV และโดรนติดกล้องความร้อน ซึ่งทำหน้าที่ระบุพิกัดเป้าหมายและส่งข้อมูลให้กับปืนใหญ่ หรือระบบไฮมาร์สโดรนที่ทำหน้าที่โจมตี คือโดรนที่ได้รับการติดตั้งระเบิด ซึ่งได้รับฉายาว่า missile manual นอกจากโดรนโจมตีทางอากาศ ยูเครนก็ได้ modify โดรนโจมตีทางทะเลด้วยเช่นกัน มีชื่อว่ามากูล่า V5 ใช้ในการทำลายเรือรบของรัสเซีย ในเขตทะเลดำ ถ้าหากขับไล่มีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดรนของกองทัพยูเครนก็มีเช่นกัน เพราะยูเครนได้สร้างโดรนที่มีคุณสมบัติพิเศษ ซึ่งสามารถสกัดกั้นสัญญาณ หรือส่งคลื่นรบกวนไปยังโดรนของรัสเซียได้ ทั้งการส่งสัญญาณ GPS เพื่อหลอกล่อให้โดรนของรัสเซียหลงทาง ยูเครนก็มีโดรนส่งเสบียงด้วยเช่นกัน จากโดรน FPV เดิมทีคือของเล่นราคาหลักพัน แต่ด้วยแนวคิดที่สร้างสรรค์ สามารถทำให้โดรนเปลี่ยนเป็น missile นำวิถีแบบ manual ได้ นอกจากโดรนที่ผลิตเอง ยูเครนก็นำเข้าด้วยเช่นกัน โดรนที่ผลิตในยูเครนคือ Punisher UAV สามารถโจมตีได้ไกลประมาณ 45 กิโลเมตร พร้อมบรรทุกระเบิดได้ 2-3 ลูก และโดรนลาดตระเวน Shark UAV พร้อมใช้งานกล้องที่เห็นได้ไกลประมาณ 80 กิโลเมตร โดรนที่ยูเครนนำเข้ามาได้แก่โดรนจากจีน DJI Mavic 3 ใช้ในการสอดแนม หรือดัดแปลงเป็นรุ่นโจมตีได้ และ Switchblade 300/600 คือโดรนคามิคาเซ่ของกองทัพสหรัฐ โดรนที่ใช้ในการโจมตีทางทะเล ได้แก่มากูล่า V5 สามารถโจมตีได้ไกลประมาณ 800 กิโลเมตร พร้อมความเร็วสูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และใช้งานโดรนที่มีชื่อว่า Sea Baby โดรนรุ่นนี้นะครับ กองทัพของยูเครนได้ใช้ในการโจมตีสะพานที่เชื่อมแหลมไครเมีย ซึ่งมีสถิติที่น่าสนใจ คือข้อมูลในต้นปี 2024 กองทัพโดรนของยูเครนได้โจมตีกองทัพรัสเซียมากกว่า10,000 ครั้งต่อเดือน ในขณะเดียวกันนะครับ โดรน FPV ของยูเครนสามารถทำลาย T-90 รถถังรุ่นอื่น ไปจนถึงยานเกราะรัสเซียหลายร้อยคันต่อเดือน ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของโดรนพร้อมระเบิดและ FPV ประมาณ 300-600 ดอลลาร์ ถ้าเราเทียบกับขีปนาวุธรุ่นอื่น การใช้งานโดรนมีราคาที่ต่ำกว่าหลายหมื่นดอลลาร์ กองทัพโดรนของยูเครนที่มีความเชี่ยวชาญและมีชื่อเสียงโด่งดัง ทีมแรกมีชื่อว่า Aerorozvidka คือทีมในตำนานของยูเครน Aerorozvidka ถือว่ามีความเป็นอิสระสูง ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการใช้งานโดรนลาดตระเวน และส่งพิกัดให้กับปืนใหญ่ ทั้งยังมีความสามารถในการพัฒนาโดรนติดอาวุธขึ้นมาเอง อย่างเช่น โดรนที่ทิ้งระเบิดมือได้ โดรนที่ Aerorozvidka ใช้งานเชื่อมต่อกับเครือข่ายของ Starlink และ SpaceX ผลงานที่โดดเด่นของ Aerorozvidka มีบทบาทสำคัญในการต่อต้านกองทัพรัสเซียในปี 2022 ที่ระบุพิกัดได้อย่างแม่นยำ เวลาส่วนใหญ่ของทีมนี้โจมตีในช่วงกลางคืนนะครับ ทีมต่อมาคือกองทัพโดรนของยูเครนภายใต้โครงการระดับชาติ คือทีมที่ผลิตและจัดหาโดรน FPV ผลงานเด่นของกองทัพโดรนคือการอัดวิดีโอสำหรับภารกิจจริง และได้เผยแผ่ทั่วโลกที่ทำลายรถถังได้ ด้วยการใช้โดรนราคาหลักพัน ซึ่งถือเป็นทีมที่โจมตีได้มากสุดในสงคราม ทีม 59 FPV หรือหน่วยนักฆ่า FPV ที่อยู่ภายใต้กองทัพยูเครนซึ่งได้รับฉายาว่า มือสังหารยุคใหม่ เพราะสามารถทำลายยานเกราะได้หลายคัน ทีม 59 ของยูเครนส่วนใหญ่คนในทีมคือมืออาชีพ สามารถบังคับโดรนได้ด้วยความเร็ว และโจมตีได้แม่นยำ FPV ที่ใช้งาน คือโดรนราคาถูกแต่ Modify ให้มีขีดความสามารถเทียบเท่าขีปนาวุธนำวิถีได้ ผลงานที่โดดเด่นของทีม 59 สามารถทำให้ป้อมของ T-90 ลอยขึ้นบนฟ้าได้ พร้อมทำลายระบบต่อต้านอากาศยาน ทีมต่อมาคือโดรนหน่วยข่าวกรองที่มีชื่อว่า SBU ซึ่งถือเป็นหน่วยปฏิบัติการลับของยูเครนและข้อมูลส่วนใหญ่ก็ยังเป็นความลับ ความเชี่ยวชาญของทีมนี้คือการลอบโจมตีทั้งการโจมตีเป้าหมายแนวลึกของรัสเซีย ซึ่งมีขีดความสามารถในการใช้งานโดรนทางทะเล โดรนโจมตีระยะไกล และโดรนที่ดัดแปลงพิเศษ ผลงานเด่นคือการโจมตีสะพานไครเมีย และปฏิบัติการระเบิดคลังแสงของรัสเซีย ไปจนถึงการทำลายเรือรบในเขตทะเลดำ หน่วย 414 ของยูเครนก็มีบทบาทที่สำคัญด้วยเช่นกัน เพราะใช้งานโดรนที่มาพร้อมสายไฟเบอร์ออปติก ผลงานเด่นของ 414 สามารถทำลาย T-80 และยานเกราะของรัสเซียได้หลายคัน ซึ่งถือเป็นหน่วยที่มีความเชี่ยวชาญในการโจมตีทางบกและทางทะเลนะครับ กองทัพโดรนของยูเครนคือกองทัพที่ได้เปลี่ยนแปลงสงครามยุคใหม่ และในอนาคตเราอาจไม่กลัวเสียงของขับไล่ แต่จะเป็นเสียงของมอเตอร์ที่มาจากสิ่งเล็กๆ ที่เราแทบมองไม่เห็น เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าในอีก 5 ปีข้างหน้า สงครามจะเปลี่ยนไปขนาดไหน และโดรนจะเข้ามามีบทบาทมากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ข้อมูลในส่วนไหนที่เราพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ